นี่คุณยายมาจากฝั่งโน้นฝั่งพม่า มาขายหน่อไม้มาเจ้าพอได้ เบียร์กับปีปีเขาได้ลาดก็ช่วยอุดหนุนนะเจ้าเปิดมาขายหน่อไม้นี่ พอไปลบฟันบ่มีสักซีกนะ เนี่ย นี่ปีวันเอาเอาถุงเอาถุงเอาผ้าเช็ดหน้าคือเตย มาดูหน่อเนาะเจ้าหน่อมัดละสามบาทเหมาะกำแล้วเนาะ นี่ มาหาเต้ยหน่อเต้ยหน่อ โอ้นี่ลงขอลง อันนี้อันนี้ของกินเนาะ ที่เปิ้นสงสารยายเปิ้นเนาะเจ้าเปิ้นก็เลี้ยวฮื้อนี่หน่อมัดละสามบาท นี่ เนี่ยพอเหรอ เปิ้นสะพายมาน่ะเจ้า สะพายมาจากฝั่งปุ้นน่ะ น่าสงสารยายขนาดเลย ลูกบ่าวเปิ้นก็ ลูกบ่าวเปิ้นเสียไปห้าปีแล้วตอนนี้เปิ้นเลี้ยงเลี้ยงหลานบ่าวนะเจ้า เลี้ยงหลานบ่าวอายุสิบขวบเนาะสิบปีเนาะ สิบปีไรต้านทานเนาะ อืม หลานบ่าวเลี้ยงหลานบ่าวอ่าอายุสิบขวบตอนนี้เข้าโรงเรียนอยู่ฝั่งพม่าได้ป ห้านะเจ้า พอน่าสงสารขนาดเลย อันนี้เขาเจอกันเป็นรอบรอบที่สองแล้วนะเจ้า ก็ช่วยอุดหนุน ถ้ายากกันสองปอกก็เนาะ สองปอกเนาะเออ ฮะ
ไม่ใช่ชัว
ฮะเขาถ่ายเขาถ่ายวิดีโอไปเออ ยุ่มพังดียินเนาะ <laughs> ยุ่มก็ไม่เคี้ยวเลยเนาะ แม่เท่าอาซากอะไรกันหรือ ฮะ อาซาก
是。
อาซากสามสิบ ใจกา <laughs> แม่ แม่อุ้ยบอกว่า เบียถามว่าอายุแต่ได้ประมาณได้สามสิบอีกว่ะเออก็บอกว่าเปิ้นเนาะเจ้าเปิ้นเปิ้นอาจจะ ตอนเปิ้นหนุ่มๆเนาะ อ่าเปิ้นอาจจะบ่ได้เข้าโรงเรียนมาเอียเนาะเจ้าเนาะก็เลยบ่ฮู้ว่าอายุต่อใดอย่างต่อใดเนาะเจ้า เบียเขาก็ช่วยช่วยได้เต้าที่ช่วยเนาะเจ้า อุดหนุนเปิ้นพ้องฮื้อฮื้อค่าขนมโรงเรียนหลานเปิ้นพ้องนะเจ้าแล้วก็วันนี้ก็ซื้อหน่ออุดหนุนหน่อไป แล้วก็พี่วันกำลังไปหาเสื้อผ้านะเจ้าหาเสื้อผ้าอันที่ที่เบียร์เขาใส่พี่วันเขาใส่เนาะแล้วก็ อ่ามีกระเป๋ามีผ้าเช็ดตัวเช็ดหน้านิดๆหน่อยๆนะเจ้าเนี่ย มันจะมาขายแถวแม่สายเขาเนี่ย ใครเห็นใครเจอตรงไหนก็ช่วยอุดหนุนหน่อยนะเจ้าเอ็นดูเปิ้นเนาะ แม่เฒ่าเฮ็ดจังได๋เนาะสู้ๆนี่แหละ นั่นแหละสู้ๆ เออสู้ๆเบียร์บอกเปิ้นว่าถ้าเปิ้นมามาเมื่อใดคือมาแวะตรงนี้นะเจ้าจะได้แบบช่วยอุดหนุนเปิ้นแล้วก็ฝากค่าขนมไปให้หลานบ่าวเปิ้นเตยนะเจ้า